สวัสดีครับ ห้าร้อยห้าสิบหก วันสงครามยูเครน ตอนนี้ยูเครนก็พยายามรุกหนัก ส่วนรัสเซียก็พยายามต้าน อีกประมาณหนึ่งเดือนจะเข้าสู่ฤดูหนาว ซึ่งก็เป็นสภาพที่ลำบากในการสู้รบ มีการประเมินจากผู้เชี่ยวชาญว่ายูเครนเนี่ยเหลือเวลาอีกประมาณ สามสิบ วันในการโต้กลับรัสเซีย อันนี้อธิบายเพิ่มเติมนะครับ หมายถึงเวลาที่เหลือก่อนถึงฤดูหนาว ที่เป็นโอกาสที่ดีที่สุดของยูเครน เพราะว่าตอนนี้รัสเซียนี่ป้อแป้แล้ว พอถึงฤดูหนาวปุ๊บทุกอย่างจะยากลำบากขึ้นเท่านั้นเอง ไม่ได้หมายความว่ายูเครนเนี่ยมีเวลา สามสิบ วัน ถ้าไม่ชนะยูเครนจะแพ้ ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ แล้วก็ก่อนที่ยูเครนจะโต้กลับเนี่ย แอดมินก็ได้วิเคราะห์ไปแล้วว่ายูเครนจะไม่สามารถโต้กลับเร็วได้ จะไปได้ไม่เร็ว ก็เหมือนที่คิดไว้แล้วครับ เพราะว่ารัสเซียนี่ตั้งรับกำหนดจุดโจมตีได้ ยูเครนก็ต้องรอบคอบ มาถึงวันนี้บางคนบอกว่ายูเครนเนี่ยล้มเหลวในการโต้กลับ แอดมินคิดว่าไม่ใช่นะครับ แค่ยูเครนเนี่ยเปลี่ยนแผนไม่ได้มุทะลุ ยูเครนพร้อมเล่นเกมยาวนี่อยู่แล้ว ฤดูหนาวที่จะมาถึง มันไม่ใช่ว่ายูเครนเนี่ยจะลำบากอยู่ข้างเดียวนะครับ รัสเซียก็ลำบากไปด้วย คำพูดที่ว่ารัสเซียจะรบเก่งในหน้าหนาว อันนี้ก็เป็นแค่การวิเคราะห์จากกองเชียร์รัสเซียในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ว่าความจริงมันผ่านมาสองหนาวแล้ว รู้ซึ้งแล้วว่าเป็นอย่างไรนะครับ รัสเซียก็ไม่เท่าไหร่ นั่นคือความจริงที่มันเกิดขึ้น ยูเครนนี่รออาวุธรอเครื่องบิน ตอนนี้รัสเซียก็ไม่ปลุก จะเอาเวลา สามสิบ วันมาบีบยูเครนว่าต้องชนะมันไม่ได้นะครับ เพราะว่าเกมนี้เกมยาวนี่อยู่แล้ว รัสเซียก็ไม่ใช่ว่าจะอยู่แบบสุขสบาย รัสเซียก็ดิ้นรนหนีความพ่ายแพ้ไปขออาวุธจากเกาหลีเหนือ แน่นอนว่าเรื่องนี้นะครับเป็นความเจ็บช้ำระกำใจของมหาอำนาจเบอร์สองของโลก โดยเฉพาะกองเชียร์รัสเซียนะครับ เจ็บมากกับเรื่องนี้ มันเกิดขึ้นได้อย่างไร บรรดาอาวุธรัสเซียแทบใช้ไม่ได้ มันเกิดอะไรขึ้น เครื่องบินทั้งหลายปากเก่งๆนี้ทั้งนั้น เชียร์กันทุกวันของดีราคาถูก ปรากฏว่าเละเทะในความเป็นจริง แต่ว่าจินตนาการเครื่องบินรัสเซียก็ยังเทพอยู่นะครับ เจ็บแล้วครับดูออก แต่ปูตินบอกอยู่ไม่ได้แล้ว ต้องไปขออาวุธจากเกาหลีเหนือ ห้าร้อยหกสิบหก วันสงครามยูเครนนี่เกิดอะไรขึ้นบ้าง หน่วยข่าวกรองของยูเครนระบุว่ายูเครนได้เข้าควบคุมแท่นขุดเจาะน้ำมันหลายแห่งใกล้กับแหลมไครเมียได้ ซึ่งแท่นเจาะเหล่านี้นะครับ รัสเซียยึดไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งยูเครนใช้ปฏิบัติการพิเศษนี้ยึดคืนมาได้ แอดมินคิดว่าแท่นเจาะเหล่านี้ไม่ได้มีประโยชน์ทางยุทธวิธี เพราะว่ามันน่าจะใช้การได้แล้วนะครับ แต่ว่าเป็นสัญลักษณ์การรุกคืบของยูเครนนี่มากกว่า แต่ว่ายูเครนห้ามใช้เป็นฐานนี้เด็ดขาด เพราะอาจจะโดนรัสเซียล็อกเป้าได้ง่ายนะครับ นอกจากนี้ประธานาธิบดีของยูเครนยังกล่าวว่า ยูเครนได้รุกคืบทางใต้ได้รวมถึงการรุกคืบในเมืองบาร์กมุตเรื่องนี้แอดมินได้วิเคราะห์ไว้ก่อนหน้าว่ารัสเซียจะไม่ทุ่มกำลังใส่เมืองบาร์กมุตจะต้านเท่าที่ต้านได้ต้านไม่ได้ก็ถอยนะครับเป็นการถ่วงเวลากินตัวของยูเครนเพราะรัสเซียยังถอยได้อีกเยอะจนกว่าจะถึงเขตดอนบาสขึ้นอยู่กับว่ายูเครนเนี่ยจะเหลือคนไปบุกไหมเท่านั้นเองนะครับนั่นคือแผนการของรัสเซียหรือว่ารัสเซียทำได้แค่นั้นในตอนนี้ ตอนนี้รัสเซียก็พยายามใช้โดรนกับขีปนาวุธทีละน้อยโจมตียูเครนก็เพื่อเป็นยุทธวิธียุทธวิธีของรัสเซียคือโจมตีพลเรือนก็เพื่อสร้างความเสียหายแสดงให้เห็นถึงความสามารถของรัสเซียเพราะถ้าไม่ทำแบบนี้นะครับมันก็จะมีแต่ข่าวว่ารัสเซียเนี่ยโดนทุบอยู่ข้างเดียวรัสเซียก็ต้องทำให้ยูเครนเสียหายแลกกันและแน่นอนส่วนมากยูเครนก็สกัดโดรนแล้วก็ขีปนาวุธได้แอดมินอธิบายเพิ่มเติมนะครับจริงๆรัสเซียเนี่ยโจมตีได้ตามอัธยาศัยเพราะว่าไม่สนกฎอะไรนี่อยู่แล้วแต่ว่ารัสเซียมีอาวุธไม่พอที่จะไปโจมตียูเครนทำได้เท่าที่ทำได้กระปิดกระปอยขีปนาวุธไฮเปอร์ซอนิกอย่างคินเซาอันนี้ก็เหลือน้อยยิงมาก็ไม่คุ้มนะครับไฮเปอร์ซอนิกตัวอื่นๆที่คุยไว้ก็ยังสร้างไม่เสร็จขีปนาวุธระยะ สี่ร้อย กิโลเมตรอากาศสู่อากาศก็ยังสร้างไม่เสร็จแต่ว่าโม้มาแล้วสามปีตอร์ปิโดยักษ์โพไซดอนอันนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จแต่ว่าโม้มาแล้วอย่างน้อย ยี่สิบสี่ เดือนขีปนาวุธซาตานอันนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จแต่ว่าขู่มานานแล้วเป็นชาติถ้ามีรัสเซียเอามาใช้นี่ไปแล้วไม่ไปขออาวุธจากเกาหลีเหนือหรอกครับ ตอนนี้รัสเซียต้องเจอกับการโจมตีจากโดรนนี้มากขึ้นเช่นกันนะครับตอนนี้กำลังทางอากาศทั้งยูเครนและก็รัสเซียก็คือโดรนแน่นอนว่ารัสเซียต้องหาทางแก้สถานการณ์แบบนี้รัสเซียมีการจัดการเลือกตั้งในเขตที่รัสเซียนี้ยึดครองก็คือลูฮันสก์โดเนตสก์ซาปอริเซีย แล้วก็เคอร์ซอนนะครับแน่นอนว่ากฎหมายระหว่างประเทศไม่ยอมรับแต่ว่ารัสเซียก็ทำจุดมุ่งหมายคือพยายามแสดงให้โลกนี้รู้ว่าคนพวกนี้ยินยอมไปอยู่ภายใต้รัสเซียรัสเซียกำลังหาความชอบธรรมนะครับเรื่องนี้แอดมินอธิบายไปแล้วว่าคนในพื้นที่นิยมรัสเซียนี่มีจริงและก็เป็นปัญหาของยูเครนมานานทางภาคตะวันออกของยูเครนนะครับส่วนมากเชื้อสายรัสเซียใช้ภาษารัสเซียและก็อยู่มานานแล้วแต่ว่ามาเป็นประเทศยูเครนนี่เพราะว่าในยุคของโซเวียตมีการแบ่งเขตการปกครองเอามารวมกับเขตของยูเครนรวมถึงไครเมียด้วยก็เพื่อให้ง่ายในการแบ่งเขตอันนี้พูดตามจริงนะครับโอเดสซาก็เป็นของรัสเซียเนี่ยแหละครับโซเวียตไม่คิดว่าโซเวียตเนี่ยจะล่มพอโซเวียตล่มสลายปุ๊บยูเครนประกาศเอกราชก็ยึดเอาการแบ่งเขตล่าสุดเนี่ยมาตั้งเป็นประเทศยูเครนมันก็มีปัญหามาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ พื้นที่ของคนรัสเซียก็ไม่อยากไปอยู่กับยูเครนตอนแรกๆจนเหมือนกันก็ไม่ได้ฮึดฮัดมากช่วงหลังมารัสเซียนี่รวยขึ้นแต่ว่ายูเครนก็ยังจนอยู่เขตของคนรัสเซียก็อยากไปอยู่กับรัสเซียอันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะครับไครเมียไปง่ายเพราะว่าเป็นเขตปกครองตนเองส่วนเขตอื่นก็เริ่มตั้งกองกำลังขึ้นมาสู้กับยูเครนแต่ว่าถึงจะเป็นแบบนั้นนะครับการที่รัสเซียใช้กำลังรุกรานยูเครนเนี่ยมันไม่ถูกนี่อยู่แล้วมันบุ่มบามมันเลอะเทอะมากไปสร้างความเสียหายนี่มากไปใช้อารมณ์นี้มากไป แอดมินเคยวิเคราะห์ไว้ก่อนเกิดสงครามว่ารัสเซียใช้การทำประชามติจะดีกว่าการใช้กำลังแต่ว่ารัสเซียเลือกใช้กำลังแล้วก็จะมาทำประชามติมันไม่ได้แล้วนะครับมันเป็นคดีความนี้ไปแล้วไปเพิ่มความชอบธรรมให้กับยูเครนกลายเป็นงานยากนี่แหละครับวุฒิภาวะของผู้นำนี่สำคัญตัดสินใจคนเดียวมีผลกับคนทั้งประเทศ แน่นอนว่าการตัดสินใจของปูตินในการบุกรุกรานยูเครนเนี่ยเป็นการตัดสินใจที่ผิดรัสเซียเสียหายเดินเกมผิดแต่ว่ารัสเซียพลาดนี้ไปแล้วแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นรัสเซียจะยอมสู้แบบหมดหน้าตักส่วน NATO ก็ไม่ใช่เรื่องนะครับที่จะมาหมดหน้าตักกับยูเครนนั่นคือเหตุผลที่แอดมินเชื่อว่าจะมีการเจรจากันอาจจะไม่ได้ข้อยุติในทันทีแต่ว่าหยุดยิงเป็นการชั่วคราวก็ดีแล้วละครับเพราะฉะนั้นยูเครนมีเวลาสามสิบวันนี้ไม่จริงยูเครนมีเวลาต่อไปตราบใดที่ยูเครนยังสู้นะครับส่วนกลาโหมของยูเครนรายงานตัวเลขประจำวันที่สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ออกมาทหารของรัสเซียนี่เสียไปแล้วประมาณ สองแสนหกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ นายเพิ่มขึ้นห้าร้อยห้าสิบนายนะครับรถถัง สี่พันห้าร้อยหกสิบแปด เพิ่มขึ้นแปดยานเกราะ แปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด เพิ่มขึ้นสิบเอ็ดปืนใหญ่ ห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง เพิ่มขึ้นสามสิบสามระบบจรวด เจ็ดร้อยหกสิบสี่ เพิ่มขึ้นสี่ระบบป้องกัน ห้าร้อยสิบห้า เพิ่มขึ้นสามเครื่องบิน สามร้อยสิบห้า เท่าเดิมเฮลิคอปเตอร์ สามร้อยสิบหก เท่าเดิมโดรน สี่พันหกร้อยสี่สิบห้า เพิ่มขึ้นสิบเจ็ดขีปนาวุธร่อน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า เท่าเดิมนะครับเรือรบ สิบเก้า เท่าเดิมพาหนะ แปดพันสี่ร้อยสิบสาม เพิ่มขึ้นสี่สิบสามอุปกรณ์พิเศษ แปดร้อยแปดสิบเอ็ด เพิ่มขึ้นสี่ ตอนนี้มีข่าวว่ารัสเซียเตรียมเกณฑ์ทหารในเขตที่ตัวเองนี้ยึดครองก็คือเขตลูฮันสก์โดเนตสก์ซาปอริเซียและก็เคอร์ซอนนั่นแหละครับแน่นอนว่าคนในพื้นที่อยากแยกต้องมาช่วยกองทัพรัสเซียจะอยู่เฉยๆนี่ไม่ได้แล้วก็หนีไม่ได้นี่ซะด้วยนะครับรอดูว่ายังอยากไปอยู่กับรัสเซียไหมแบบนี้